ปึ๊บ
เอาไปเพิ่มอีกตัว
เอามาอีกตัวหนึ่งธรรมะ เออ นี่ เห็นไหม โอ้ น่ารักจังเลยเนี่ย เออ โอเค อืม เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ให้ลูบหัวใหม่ก่อน เมื่อกี้หัวเซอะเซอะกระเซิงอยู่
มันจะกัดกันไหมน่ะน่ะ
กัดกัดไหมถามไหม
โอ้ยโอ้ยสกอตห้าวด้วยสิ
เออ สกอตสกอตนี่สงสัยจะหายเมาแล้ว อืม นี่ โอ้โห สวยจังเลย อ่า เดินเดิน อืม แสงครับ อืม สีกำลังเข้มเลย อืม
นี่
ปึ๊บ อันนี้ปล่อยเลย น่ารักเลยจึ๊บ สวัสดีครับ มีอาหารกินด้วย อือหือ
เอามาขึ้นขึ้นเลย
มาในท่าน
มันไม่คุ้นหรือเปล่า
อะดูสิอันนี้นี่ชื่ออะไรเนี่ย
กินขี้เอาอย่าไปยุ่งเขา
กวนหน้าทำไม
มันหวงมันหวงคอน
เออ แสงไม่ค่อยได้แล้วอืมจึ๊บจึ๊บ
เบาดีนะ
เจี๊ยบพี่เจี๊ยบอยู่ไหน
น่าซื้อมาเลี้ยงกันนะ
เจี๊ยบเหรอ จำไม่ได้
เหรอฮะ
ไม่ได้เลย
ไม่ฟัง
อืม
แต่ว่าเอามาพามาบินได้แต่คือกลับทีเดียวมืดเลย
อ๋อ ก็ต้องให้เขาเมื่อยก่อนใช่ไหมครับ
คือมืด
ตอนนี้เราต้องพกพกนกหวีดทุกคนใช่ไหมครับเผื่อเวลาเรียก
มืด ใช่ค่ะ
อ๋อแสดงว่าผ่านการฝึกมาเรียบร้อย
เพราะว่าฝึก ถ้าไปไกลจะได้เรียกนกหวีด
จะได้เรียกปี๊ดเนี่ย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเรียกไม่ได้ยิน
อ๋อ ครับ
ต้องใช้
เนี่ยธัญญาเลิฟเบิร์ดเนี่ยน่ารักดี ตัวเล็กจิ๋ว
อืม โอ้ น่ารัก เอาเอาสักสักนั่นไหม เอาสักนั่นไหม
เอาสักนั่น
สักคอกไหม
แต่พวกนี้จะ
เออ
ค่อนข้างก้าวร้าวหน่อย จะไม่ค่อยกลัวคน
อ๋อ
จะสู้มากกว่า
พอแล้ว
กัดเจ็บด้วยครับเลิฟเบิร์ด
อืม
พอแล้ว
ถ้าเป็นพวกเชื่องจะเป็นเลิฟไม่ขอบ
มัน
ไม่ขอบจะตัวใหญ่กว่า
อืม
แล้วก็นิ่งกว่า จะเหมือนกิมซี่กับซันเลย
พากิน
นี่นะครับกำลังกินหญ้าอย่างเอร็ดอร่อย อืม น่ารักจังเลย อืมโอ้ยตาย <laughs> เห็นว่าหัวล้านก็จะจับหลาย
เอาไอเนี่ยออก เอาไอเนี่ยออก
อืม เออ
ไหม
มันจิกลูกมันกัดไม่เป็น
ฮัลโหล ว่าไงครับ
มานี่
เนาะ
สบายไหม นี่ วันนี้พามานั่งดูวิวเข้ากล้องเลย สุดยอด นี่
ไปดูลูซิเฟอร์ไหมครับลูซิเฟอร์ตัวใหญ่
เหรอ ไปอยู่
มี
มีด้วยเหรอ
ลูซิเฟอร์ไง
ไหนไปดู
อืม คือ อืม เป็นไง
ก็เก็บไปด้วยกันนั่นแหละ
อืม
มีมีนกเหลือไหม
ฮะ
มีนกเหลือไหม
มีตัวนี้เกินมา
โบบะเหม็นใช้ปิ่ง
มีของหนุ่มปนอยู่นั่นไหม
อืม ไป
ลูซิ
พอไอ้
ไป
เฟอร์เพศเพศอะไรนะครับ
คู่นี้มันจับคู่กันแล้วแต่ยังไม่มีกรงเล็กให้มัน
ไปเล่นไปเล่นที่ไหน
ตัวผู้
อ๋อ อันนี้หนุ่มหล่อเลยเหรอครับ
ด้านบนนั้นก็ตูตา
อืม
ลูซิเฟอร์ ใช่ครับ ลูซิเฟอร์
อืม
อันนี้ลูซิเฟอร์อัน
ตัวนั้นพูดได้
อิเล็กตัส
ลูซิเฟอร์
อิเล็กตัส
อิเล็กตัส
วันนี้โคอี้ไม่มา
กูจะทำท่าไอ้หงโยกหลุดแล้วกรงยังอยู่
เจ้าตัวสโนว์
สโนสโนมาวันอังคารเท่านั้น
เอามันไปเลยพี่ติ๊กเอามันไปเลย เอามันไปเลย
มัน
ล็อกเอาไว้แล้ว
มันหลุด
ล็อกไว้แล้ว
มันหลุดไปสามรอบแล้วนะไอ้ไอ้คู่เนี้ย
นี่ อันนี้ตูตา อันนั้นก็
แล้วก็กลับ
ไปไหม
ตูตา
มาอีก
โอ้
แต่เที่ยวเนี้ยพากันไม่กลับมาสัก
ห่วง
ผีโ
ตัว
ลูกด้วย
กัด
ล ไปกินของเขาจะไปไล่เขาอีก
ไม่หรอกลูกน้องผมทำงานหลังบ้าน พอไปทำงานหลังบ้านเสร็จมันตื่นใช่ไหมล่ะ
ผม
มันเลยไปเลยทีเนี้ย
โลสุดหล่อเลย
ปกติไปแล้วก็กลับไปแล้วก็กลับเนี่ย
เอ อถ่ายหน่อย
หมอไฟ